หัวข้อ 426 เรื่องนักเลงหญิงก็โดยสมัยนั้นแล พวกนักเลงหญิงหลายคนพากันไปเที่ยวรื่นเริงในสวน ได้ส่งชายสื่อไปในสำนักหญิงแพศยาคนหนึ่งว่า ขอให้นางมา พวกเราจะพาเที่ยวรื่นเริงในสวน หญิงแพศยานั้นได้ตอบไปอย่างนี้ว่า ข้าแต่นายดิฉันไม่ทราบว่าพวกท่านเป็นใคร หรือเป็นพรรคพวกของใครอันหนึ่ง ดิฉันมีเครื่องแต่งกายมาก มีเครื่องประดับเรือนมาก และจะต้องไปนอกเมืองดิฉันไปไม่ได้ ครั้นแล้ว ชายสื่อนั้นได้แจ้งเรื่องนั้นแก่นักเลงหญิงเหล่านั้น เมื่อชายสื่อแจ้งอย่างนั้นแล้ว บุรุษคนหนึ่งได้กล่าวกับนักเลงเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลาย พวกท่านไปอ้อนวอนหญิงแพศยานั้นทำไม ควรบอกท่านพระอุทายีไม่ดีหรือ ท่านพระอุทายีจะทรงมาให้เอง เมื่อบุรุษนั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว อุบาสกคนหนึ่งได้กล่าวกับบุรุษผู้นั้นว่า คุณอย่าได้พูดอย่างนั้น การกระทำนั้นไม่สมควรแก่พระสมณะเชื้อสายศากยบุตรท่านพระอุบาลีจักไม่ทำเช่นนั้น เมื่ออุบาสกนั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว นักเลงหญิงเหล่านั้นได้พนันกันว่าท่านพระอุทายีจักทำหรือไม่ทำแล้วเข้าไปหาท่านอุทายี แล้วกล่าวดังนี้ว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า พวกข้าพเจ้าพากันไปเที่ยวรื่นเริงในสวนนี้ ได้ส่งชายสื่อไปในสำนักหญิงแพศยาชื่อนู้นว่าขอให้นางมา พวกเราจะพาเที่ยวรื่นเริงในสวน นางตอบอย่างนี้ว่า ข้าแต่นายดิฉันไม่ทราบว่าท่านทั้งหลายเป็นใคร หรือพรรคพวกของใครอันหนึ่งดิฉันมีเครื่องแต่งกายมาก มีเครื่องประดับเรือนมาก และจะต้องไปนอกเมืองดิฉันไปไม่ได้ ข้าแต่พระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าได้โปรดส่งหญิงแพศยานั้น ไปให้สำเร็จประโยชน์ด้วยเถิดขอรับลำดับนั้น ท่านพระอุทายีเข้าไปหาหญิงแพศยานั้นครั้นแล้วได้ถามหญิงแพศยานั้นว่าทำไมเธอถึงไม่ไปหาคนเหล่านั้นเล่า หญิงแพศยานั้นตอบว่าดิฉันไม่ทราบว่าคนเหล่านั้นเป็นใครหรือพรรคพวกของใครอันหนึ่งดิฉันมีเครื่องแต่งตัวมากมีเครื่องประดับเรือนมากและจะต้องไปนอกเมืองดิฉันไปไม่ได้เจ้าค่ะจงไปหาคนเหล่านั้นเถิดคนเหล่านั้นฉันรู้จัก ถ้าคุณเจ้ารู้จักดิฉันจะไปเจ้าค่ะ ครั้งนั้นนักเลงหญิงเหล่านั้นได้พาหญิงแพศยานั้นไปเที่ยวสวน จึงอุบาสกนั้นเพ่งโทษติเตียนโพธนาว่าไฉนท่านอุทายีจึงได้ถึงความเป็นผู้ชักสื่ออันจะพึงอยู่ร่วมชั่วขณะหนึ่งเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินอุบาสกนั้นเพ่งโทษติเตียนโพธนาอยู่บรรดาที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจใคร่ต่อสิกขาบทต่างเพ่งโทษโพธนาว่าไฉนท่านพระอุทายีจึงได้มีความเป็นผู้ชักสื่ออันจะพึงอยู่ร่วมชั่วขณะหนึ่งเล่า แล้วกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์ในเพราะเหตุนั้นเป็นข้อมูล ในเหตุแรกเกิดนั้น แล้วสอบถามท่านพระอุทายีว่า ดูก่อนอุทายี ข่าวว่าเธอถึงความเป็นผู้ชักสื่ออันจะพึงอยู่ร่วมชั่วขณะหนึ่งจริงหรือ ท่านพระอุทายีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษ การกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะไม่สมไม่ควร ไม่ใช่กิจของสมณะใช้ไม่ได้ไม่สมไม่ควรทำ ไฉนเธอจึงได้ถึงความเป็นผู้ชักสื่ออันจะพึงอยู่ร่วมชั่วขณะหนึ่งเล่า ดูก่อนโมฆะบุรุษ การกระทำของเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชนที่เลื่อมใสแล้ว โดยที่แท้การกระทำของเธอนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อความเป็นอย่างอื่นของชนที่เลื่อมใสแล้ว ครั้นพระผู้มีพระภาคทรงติเตียนท่านอุทายีโดยอเนกปริยายแล้ว ตัดโทษแห่งความเป็นคนเลี้ยงยาก ความเป็นคนบำรุงยาก ความเป็นคนมักมาก ความเป็นคนไม่สันโดษ ความคลุกคลี ความเกียจคร้าน ตัดคุณแห่งความเป็นคนเลี้ยงง่าย ความเป็นคนบำรุงง่าย ความมักน้อย ความสันโดษ ความขัดเกลา ความกำจัดอาการที่น่าเลื่อมใส การไม่สะสม การปรารภความเพียรโดยอเนกปริยาย ทรงธรรมีกถาที่สมควรแก่เรื่องนั้น ที่เหมาะสมแก่ภิกษุทั้งหลาย รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล เราจะบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย อาศัยอำนาจประโยชน์ 10 ประการ ละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่า ดังนี้ อนึ่งภิกษุใดถึงความเป็นผู้ชักสื่อบอกความประสงค์ของบุรุษแก่สตรีก็ดี บอกความประสงค์ของสตรีแก่บุรุษก็ดี ในความเป็นเมียก็ตาม ในความเป็นชู้ก็ตาม โดยที่สุดแม้บอกแก่หญิงแพศยาอันจะพึงอยู่ร่วมชั่วขณะ เป็นสังฆาทิเสส เรื่องนักเลงหญิงจบ วินีตวัตถุ เรื่องสตรีหลับ ก็โดยสมัยนั้นแล บุรุษคนหนึ่งสั่งภิกษุรูปหนึ่งไว้ว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าจงไปบอกสตรีผู้มีชื่อนี้ ภิกษุนั้นไปถามคนทั้งหลายว่าสตรีผู้มีชื่อนี้ไปไหน เขาตอบว่าหลับขอรับ เธอได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฏ เรื่องสตรีตาย ก็โดยสมัยนั้นแล บุรุษคนหนึ่งสั่งภิกษุรูปหนึ่งไว้ว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าจงไปบอกสตรีผู้มีชื่อนี้ ภิกษุนั้นไปถามคนทั้งหลายว่า สตรีผู้นี้ไปไหน เขาตอบไปว่า ตายเสียแล้วขอรับ เธอได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎเรื่องสตรีย้ายบ้าน ก็โดยสมัยนั้นแล บุรุษคนหนึ่งสั่งภิกษุรูปหนึ่งไว้ว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าจงไปบอกสตรีผู้มีชื่อนี้ ภิกษุนั้นไปถามคนทั้งหลายว่าสตรีผู้มีชื่อนี้ไปไหน เขาตอบว่า ย้ายไปแล้วขอรับ เธอได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎเรื่องผู้มิใช่สตรี ก็โดยสมัยนั้นแล บุรุษคนหนึ่งสั่งภิกษุรูปหนึ่งไว้ว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าจงไปบอกสตรีผู้มีชื่อนี้ ภิกษุนั้นไปถามคนทั้งหลายว่า สตรีผู้มีชื่อนี้ไปไหน เขาตอบว่าไม่ใช่สตรีขอรับ เธอได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎเรื่องสตรีบันเดาะก็โดยสมัยนั้นแล บุรุษคนหนึ่งสั่งภิกษุรูปหนึ่งไว้ว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าจงไปบอกสตรีผู้มีชื่อนี้ ภิกษุนั้นไปถามคนทั้งหลายว่าสตรีผู้มีชื่อนี้ไปไหน เขาตอบว่าเป็นสตรีบันเดาะขอรับ เธอได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุกกฎเรื่องชักโยงสามีภรรยาผู้ทะเลาะให้คืนดี ก็โดยสมัยนั้นแลสตรีคนหนึ่งทะเลาะกับสามีแล้วได้ไปยังเรือนมารดาภิกษุกุลุปกะ ได้ชักโยงให้คืนดีกันแล้ว เธอได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุเขาหย่ากันแล้วหรือ เขายังไม่ได้หย่ากันพระพุทธเจ้าข้าดูก่อนภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติเพราะเขายังไม่ได้หย่าเรื่องการชักสื่อให้บัณเฑาะก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่งถึงการชักสื่อในบัณเฑาะ แล้วเธอได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเสสแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสสแต่ต้องอาบัติทุลใจ สังฆาทิเสสสิกขาบทที่5จบ